สนามช้างควงพันธมิตรประกาศความพร้อมเตรียมระเบิดศึก2ล้อชิงแชมป์เอเชียครั้งแรกในรอบ 2 ปี สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตร่วมกับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและเครื่องดื่มตราช้างเตรียมระเบิดความมันศึก2ล้อชิงแชมป์ระดับทวีปรายการ Asia Road Racing Championship 2022 หลังห่างหายนาน 2 ปีซึ่งนักแข่งจาก 16 ชาติพร้อมตบเท้าร่วมศึกความเร็วในครั้งนี้รวมถึงนักแข่งจาก 2 ค่ายผู้ผลิตรถจักรยานยนต์รายใหญ่ของไทยอย่างทีม Yamaha Thailand Racing Team และ Honda Racing Thailand ที่ส่งทีมชุดใหญ่ลงไล่ล่าตำแหน่งเจ้าทวีปเอเชียด้วยเช่นกัน โดยเจ้าของลิขสิทธิ์การแข่งขันมั่นใจมาตรการรองรับและป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 ของไทยได้เป็นอย่างดีมอบหน้าที่เจ้าภาพถึง 2 สนามประเดิมสนามเปิดฤดูกาล 25-27 มีนาคมและสนามปิดท้ายในวันที่ 18-20 พฤศจิกายนนี้
ก็จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 นะฮะ ในเวลา 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะจัดการแข่งขันได้ ส่วนสำหรับปีนี้นะครับผมก็มั่นใจว่า FIM Asia Road Racing เนี่ยนะ ความพร้อมของจังหวัดบุรีรัมย์คนบุรีรัมย์แล้วก็ความพร้อมของสนามช้างนะครับ เรามีความพร้อมในการที่จะกลับมาจัดการแข่งขันอีกครั้งหนึ่งความพร้อมตรงนี้เนี่ย ก็เป็นเพราะความร่วมไม้ร่วมมือของคนบุรีรัมย์ทุกๆคนแต่ที่สำคัญนี่นะครับ ก็เป็นความพร้อมของ ทีมผู้แข่งขันด้วยโดยเฉพาะในประเทศไทยเราก็มีทั้งทีม Honda แล้วก็ทีม Yamaha เพราะฉะนั้นการแข่งขันเที่ยวนี้เรามีถึง 16 ประเทศที่มาร่วมทำการแข่งขัน แล้วที่บุรีรัมย์ของเราก็ได้เป็นสนามเปิด แล้วก็เป็นสนามที่ปิด ในเวลาเดียวกันซึ่งทั้งหมดนี้ เราก็ต้องบอกว่าเราได้รับความไว้วางใจนะครับแล้วการที่เราสามารถจัดตรงที่เราจะจัดตรงนี้ก็เป็นการเรื่องเอาการแข่งขันกีฬาเนี่ยมานำการท่องเที่ยวผมมั่นใจว่าการแข่งขันคราวนี้เนี่ยก็จะมีนักกีฬาเข้ามาแข่งขันใน 16 ประเทศเท่าที่รู้แล้วก็มีนักแข่งขันเข้ามาร่วมการแข่งขันแต่ที่สำคัญนะครับผมคิดว่าการถ่ายทอดสด ออกไป มากกว่า 30 ประเทศในตรงนี้เนี่ยเป็นการประชาสัมพันธ์ประเทศไทยไปในตัวในเรื่องของความพร้อมของการแข่งขันไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ GP ซึ่งเราจะมีการจัดการแข่งขันในปลายเดือนกันยาจนถึงต้นเดือนตุลาคมนะครับในปี 2565 เป็นการเริ่มการเปิดประตูของประเทศไทยแล้วก็ทำให้เศรษฐกิจ ในเรื่องของการท่องเที่ยวของการกีฬาเนี่ยได้ฟื้นกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะสิ่งเหล่านี้ผมก็ต้องขอขอบคุณ ชาวบุรีรัมย์ทุกๆท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนและช่วยกันดูแลนะครับและช่วยกันป้องกันในการที่เราสามารถจัดการแข่งขันในครั้งนี้ได้ก็ต้องขอบคุณสนามช้างนะครับแล้วก็ท่านประธานท่านเนวินชิดชอบนะครับที่ให้การสนับสนุนและเอื้อเฟื้อในการ ให้สนามในการแข่งขันคราวนี้ครับ
ในฐานะที่ทางยามาฮ่าเองก็เป็นแชมป์เก่ามาหลายสมัยนะครับ ก็ เป็นหน้าที่และความรับผิดชอบที่ตอนนี้ต้องมา ปรับปรุงเพิ่มขึ้นนะครับ เพื่อที่ คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบการทำงานของทีมนะฮะที่ตอนนี้เราทำให้กระชับขึ้น เพิ่มบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญมากขึ้นนะฮะ ส่วนตัวนักแข่งเองก็เพิ่มเรื่องการฝึกซ้อมที่หนักขึ้นนะฮะ มีทั้งเสริมในเรื่องของความเข้าใจในเรื่องตัวรถอย่างที่ทราบว่ารถรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันมีเทคโนโลยีเยอะ งั้นการสื่อสารระหว่างรถกับคนคนกับรถก็ เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่จะเป็น key นะฮะยามาฮ่าส่ง 3 คนนะครับ ในรุ่นพันก็คืออภิวัฒน์วงศ์ธนานนท์กับอนุภาพซามูล ส่วนรุ่น 600 ก็จะเป็นทางรัฐพงศ์วิไลโรจน์ครับซึ่งเป็นแชมป์เก่าในปี 2018 ด้วยครับ นักแข่งชุดนี้เราเตรียมกันมา 3 ปีแล้วนะครับ ก็ปีนี้ก็ถือว่ามีความพร้อมที่เต็มที่นะครับ จะพยายามทำให้เต็มที่นะครับ ก็ฝากกำลังใจเชียร์จากทุกๆคนนะครับ ให้กับนักแข่งยามาฮ่าแล้วก็นักแข่งไทยทุกๆคนด้วยนะครับ
คือปีนี้ Honda จัดทัพใหญ่เลยค่ะ เราลงตั้งแต่รุ่นพันนะคะ ASB พันนะพันซีซีก็มีแชมป์ภาสวิทนะคะ ในนามของทีม Asimo SI Racing ไทย Honda นะคะ แล้วก็ในรุ่น 600 เราก็มีชิปนักคลินนะคะที่ return กลับมาแข่งขันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ร่วมกับ teammate ก็คือนิวกฤชพรนะคะ ส่วนในรุ่นน้องเล็ก AP 250 เราก็มีฟิล์มปิยวัฒน์นะคะ ที่จะลงการแข่งขันในปีนี้ด้วย ก็ถือว่าในเกมการแข่งขันรุ่นใหญ่เนี่ยครบนะคะ ส่วนน้องเล็กยังมี Thailand Talent Cup ที่เป็นการแข่งขันของเด็กอายุไม่เกิน 18 ปีนะคะ 13-18 อีกประมาณ 20 คนเนี่ยลงการแข่งขัน ซึ่งพิเศษในปีนี้เนี่ยนอกจากเด็กไทยแล้วเรายังมีต่างชาติที่ตอบรับเข้าร่วมการแข่งขันแล้วนะคะ ก็จะมีนักแข่งจากอินเดีย 2 คนนะคะ แล้วก็อินโดนีเซียอีก 2 คน อายุ 13-14 กันทั้งนั้นเลยนะคะ ก็อยากจะขอแรงเชียร์จากแฟนมอเตอร์สปอร์ตทั่วประเทศนะคะ ส่งกำลังใจให้กับนักแข่ง Honda กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ